เกือบ1 เดือนที่ผ่านมาน้ำได้ท่วมจังหวัดสุโขทัยซึ่งได้ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้น้ำได้ท่วมไปแล้วทั้ง9อำเภอของจังหวัดสุโขทัย ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วทั้ง9อำเภอ อำเภอที่ยังมีน้ำท่วมขังอย่างต่อเนื่องคืออำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสำโรง และอำเภอสวรรคโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อำเภอสวรรคโลกน้ำท่วมสูงมากกว่า1 เมตร แต่ทางโรงพยาบาลสวรรคโลกได้มีการเตรียมการล่วงหน้าไว้เป็นอย่างดีทำให้สามารถป้องกันให้น้ำท่วมในโรงพยาบาลได้ ขณะเดียวกัน ทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 ได้คิดค้นกระเป๋าช่วยชีพซึ่งในภาวะปกติ ก็จะเป็นกระเป๋าธรรมดาที่ใส่ของได้โดยทั่วไป เพียงแต่มีความพิเศษคือมีช่องเก็บถุงลม2ถุง เมื่อน้ำท่วมอยู่ในระดับที่จะเป็นอันตราย เพียงแต่หยิบถุงลมมาเป่า ถุงลมใบแรกใส่เข้าไปในกระเป๋าสะพายและรูดซิปส่วนใบที่2เป่าลมและมัดติดกระเป๋าด้านหน้าอก ถุงลมทั้งสองใบจะช่วยพยุงช่วยชีวิตในยามคับขันได้ในทันที จากการที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 ได้ส่งทีมทั้ง 5 ทีมลงไปในพื้นที่ เราพบว่า โรคที่ชาวบ้านป่วยกันจำนวนมากคือโรคน้ำกัดเท้า และในตอนเย็นจะมียุงจำนวนมากที่รบกวนชาวบ้าน ดังนั้นทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 ร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด ได้เตรียมการในการที่จะพ่นทำลายยุงตัวแก่ในพื้นที่น้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่ชาวบ้านอพยพมาอยู่บริเวณริมทางหลวงซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะลงไปดำเนินการในวันที่ 8 สิงหาคม 2554 ครับ